น้องดาว ต้องได้เก็บใส่ไว้ใส่อีกบ่ใหม่นี่นะ
หลักนี้
โดย
ได้ใช้อยู่
เผื่อมีอย่างเฮ็ดต่อเนาะ
เวลาเขา เอา อันเทคันมุงเอ็นมุงกบก็ต้องได้ใส่กันล่ะ
หาเก็บไว้เป็นระเบียบแล้วก็เอารถไถมาแก้เอา ถ้าบ่แก้เมื่อนี่เมื่อบ่อื่นนี่มานี่บ่เห็นจ้อย กูมื้อนี่ ได้เท่าไรเขาเจ้าก็เอาได้ เรากินข้าวเช้าแล้วบ่
ยัง
ยังไม่ได้กิน
โดย
จะมาแต่บ้านเจ้าผลบ่หรือว่ามาบ้านเฮือนลุงสร้างกินนี่
มาแต่บ้าน
มาแต่บ้านเลย พอดีแล้วลงไปพร้อมลุงสร้างเลยบ่บัดนี้
โดย
อ๋อ พอลุงสร้างให้อยู่น่ะเป็นผู้ซอยก่อนนะเนาะ คนไหนคนหนึ่งไปเบิดแล้วเรามาเก็บ
เอาลงไปแค่นั้นมัน
โอเคสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผุนทั้งสร้างแก้วเพิ่นมาแล้วตอนนี้ โดยโอ้น้องดาวสบายดีเด้อล่ะเด้อ
โดยสบายดี
ยังบ่แล้วเนาะ
ยัง
โอ้ ทางไงสร้างเราก็มาพอดี ฮู้ม่วนอีก
แต่ว่า
<laughs> หาชิมาฮอดสบายดีไอ้ โดย
มาฮอดจะโดนหรือเปล่า
มาไล่สักพักได้รอถ่าอ้ายแหละ ว่าสิออกถ้าว่าเจ้านั่นมากะสิออกไปเวียกก่อนเหรอ มาเลยกะโอเคแล้วพากันเก็บ สิมั่งแบบก่อนบ่
เดี๋ยวเชื่อแบบเชื่อยังไง แต่ที่เอาไปหมักที่กันเลยเสน้ำไว้จะมันดิ้นเสน้ำมันคือขึ้นจะเอารถมาเกี่ยว เสน้ำไว้อยู่เรือน
โดย ไปเบิ่งดูหาดสำรวจเบิ่งผ่านอยู่บ่ <laughs> น้องๆเฮ็ดผ่านอยู่ได้เบิ่ง แต่ว่าโอเค
กลับมาเบิ่งน้ำเพิ่นอยู่
เด็กๆนี่คือหยัง
เอามางัด
โอ้อะลงไปงัดมึงดูแบบไรนี่นะบ่ได้ใช้คนตีบ่
ตี ลงแต่ทองถือลงไปเมื่อไหร่
ถือไปบ่เลย
ผ่านไปลงมาดงแงวเศร้าเนี่ย
โดย เก็บไว้ใส่ต่ออีกไม่แป้นถ้าบ่เก็บไปนี่เสียได้น้อยเนาะ
ต้องใช้มาเกี่ยวแหละ
เก็บไว้เฮือนเจ้าก่อน จะมาแต่บ้านพุ่นบ่นี่
เลยดุมแงว
โอ้จะไปนอนอยู่พี่เมื่อคืนนี่ เที่ยวไปเที่ยวมาแต่ละมื้อเนาะป๊าดโธ่
บางมือกับนอนบางทีมือกับมานอนพี่ที่นี่นะ เที่ยว
อ๋อ แบบเที่ยวกลับไปกลับมาไปมีเวียกทางนี้กลับมา โอ้น้องๆเพิ่นบ่ได้ใส่ตะปูตอกบ่สะดวดมัดซื่อ โอ้น้องดาว ต้องได้เก็บใส่ไว้ใส่อีกบ่ใหม่นี่นะ
หลักนี้
โดย
ได้ใช้อยู่
เผื่อมีหยังเฮ็ดต่อเนาะ
เวลาเขา เอา อันเทคันมุงเอ็นมุงกบก็ต้องได้ใส่กันล่ะ ได้ใส่
มันจังบ่ได้ไปตัดใหม่
เก็บไปด้วย โดย
ต้องเก็บไว้
ดีแต่มีไม้อยู่ใกล้บ่มีไม้อยู่ใกล้นี่
จะได้ชื่ออีกได้เนาะ
ได้ ซื้อไม้เดียวคือว่าหั่นล่ะ
แม่นไม่เป็นมัดนั่นได้เนาะ ไม่เป็นมัดน่ะก็แพงเลยมัดหนึ่ง65โห
เสียเงินเต็ม
ดีแต่ว่าเอางาบิ๊กงาอย่างสำบาย
ขึ้นเนาะ
<laughs> โอ้ พูด
อ๋อเด็ดแล้วบัด
เด็ดคักอีดีบัดนี่
เลย
อ้าวเถอะ แกะเคลียร์อย่างเรียบร้อยแล้วก็ สิได้พากันเฮ็ดปุ่นต่อ ไอ้ดินแพงบ่อยแก้วอยู่ผีดินกับเจ้าเอาเข่าเฮือนนี่
เพิ่นดัดในพร้อมนะรถหนึ่ง250,000
ดันให้เรียบร้อยนะบ่โอ้
ออกไว้แล้วเพิ่นดันในพร้อม
คันละ250,000สมมติว่าเพื่อน้องดาวนี่เจ้าว่าประมาณจักหลังนี่ เผื่อมีผู้ใหญ่เพิ่นอยากสอบถามมานะ
ประมาณ15
15หลัง ตกเป็นเงินเท่าไหร่15หลังนี่250,000นี่
หลังหนึ่งก็10หลังก็2 ล้าน 5
10หลัง2 ล้าน 5
ประมาณ
ประมาณ
ล้านสาม
3 ล้าน3 ล้านปลาย
เกือบ4 ล้าน
เกือบ4 ล้านเนาะอ๋อ
ตีไปเกือบ4 ล้าน
เฉพาะเอาดินเข้าแต่ว่าสมมุติว่ามีงบนี่มีดินอยู่บ่
มีสิให้เป็นผู้จบนี่แหละ
โอ้
แต่มันก็ต้องหลายหลังแหละเพิ่นจึงมาต้อง รอถามหมู่
เราถามหมู่มาเพิ่นเลยเนาะ
เห็นน้องหลาได้เทนี่ถือว่า ได้ตั้งเสานี่ถือว่ามาได้ มันเป็นสองหลังสามหลังนี่เพิ่นมาได้
ต้องกันละเขียวน้องล่าได้ซะ
ต้องน้องหลาอีกแห่งหนึ่ง
แม่น เขียวน้องล่าอีกแห้งหนึง
ว่าจะตั้งเฮียงกันนี่แหละตั้ง
โดย
เบิ่นใกล้กันนี่แหละ
โอ้ หาเก็บไว้เป็นระเบียบแล้วก็เอารถไถมาแก้เอา ถ้าบ่แก้เมื่อนี่เมื่อบื้นนี่มานี่บ่เห็นจ้อย กูมื้อนี่ ได้เท่าไรเขาเจ้าก็เอาได้ เรากินข้าวเช้าแล้วบ่
ยัง
ยังไม่ได้กิน
โดย
จะมาแต่บ้านเจ้าผลบ่หรือว่ามาบ้านเฮือนลุงสร้างกินนี่
มาแต่บ้าน
มาแต่บ้านเลย พอดีแล้วลงไปพร้อมลุงช่างได้บ่บัดนี้
โดย
อ๋อ พอลุงช่างให้อยู่น่ะเป็นผู้ซอยก่อนนะเนาะ คนใดคนหนึ่งไปเบิดแล้วเรามาเก็บผู้เดียว <laughs> บ่ไหวแล้วเนาะแก้วเนาะ
โทรบอกเพิ่นแต่ในว่าเนี่ยเพิ่นมานอนถ่า
โอ้
นอนถ่าเก็บแบบ
มานอนถ่ายเก็บแบบเลย
เห็นที่มันบอกเพิ่นว่ามาเก็บแบบแต่เช้ากะแล้วแล้วเลยเนาะ อันนี้บอกเพิ่นว่ามานอนถ่าเก็บแบบเด้อว่ะ
<laughs> ใครยังบ่หลายปานใด
เลย
สองคน
เจ้าของน้องเจ้าของก็ฮอดแล้วฮอดพุ่นล่ะ
เฮ็ดอยู่เฮือนไผตอนนี้อ้าย
เฮือนประมาณเลยเฮือนตะบัว
โอ้ เพราะว่างานเข้าหลายตอนนี้เนาะ ว่า แต่ว่าลูกทีมเราหลายคน
ออนไลน์
ทั้งวัดนี่เจ้ามีลูกทีมจักคนตอนนี้
12ตอน
12คน รวมกับเจ้าเลยบ่
บ่ได้นับ
บ่ได้นับโอ้
นับตัวเองก็13ละ
สำหรับทั้งเจ้า13คน สมมุติว่ามีสองหลังต้องแบ่งคนละหกเนาะ
โดยนับไปนี่ก็ เจ้าของหักนับไปเลย
เนาะ
นับเลย
โอ้ เก็บไว้น้องเอ้ยไว้บ่หน้าบ่ได้ไว้ใช้ เผื่อมีหยังเฮ็ดต่อเฮาจังบ่ได้ไปตัดใหม่ ถ้าบ่มีก็ไว้เฮ็ดพื้นเด้อมันหาวอะ
ถ้ามันปลาไว้จนมันตายก็บ่ได้น่าได้บ่ได้ยังไง เก็บเดียวก็บ่เห็นละ เฮงตัดที่สั่นนี่เฮงเขาดังสบาย
แม่นนั่นแหละ
มันตายเขามาเก็บเอาเลย
เก็บไปลังไฟเฉยนี่คือแบบนี้นี่
โอ้
ยามหน้าหนาวมานี่ ก็เจ้าไปลังไฟนี่ลุกคักเป็นยัง ยังเหลือแต่โตที่น้องดาวเนาะเอ้าคือง่ายแท้ <laughs> เก็บปอกมาเลย บัดชุกบัดบ่ตกบัดปะมือบัดตกติล่ะ <laughs> เก็บให้มันสะอาดสะอ้านน้องเอ้ย เฮาจังเวลามาเฮ็ดมันหนะมันในมันจังสำบาย
เก็บออกแล้วก็สบายเอาดิน
เก็บแม่น
ดันเขาเลยเด้ มาเฮา ผมได้รอถ่าเอาอยู่เด้
โดย
ตกดิน หินพอดีหมดเลยเนาะ
หิน
ตายกันเหลือเนาะ
เหลือน้อยหนึงทรายกันเนาะ แต่น้องดาวมีเวลาจังต้อมๆไว้น้องเลย จังบ่ต้อมมันลมทางไปเบิด เดี๋ยว จังเอางบตัวชวน เฮ็ดรับชอบส่วนนี้ไปให้พี่น้องเอ้ยถ้ามีผู้ใหญ่ว่าสนใจอยากซอยน้องเพิ่นเข้ามาอีกทางเฮาก็สิได้คุยกับช่างว่า มีหยังแน่เดี๋ยวสิคัน เพราะเฮาจ่ายส่วนนี้บ่ได้สิถามช่างแก้วเพิ่น แต่ละขั้นตอนเนาะเอานำเท่าไรเท่าไรเนาะเผื่อมีผู้ใหญ่เพิ่นอยากถามมาอยากซอย น้องเพิ่น เฮาสิได้เพิ่นยังฮู้ น้องดาวนี่ก็เป็นเด็กที่ว่าขยัน ซอยช่างแก้วตั้งแต่เฮือนน้องทงพู้ เป็นลูกมือ ก็แน่นแท้ตัวนี้
คิดขนาดเลย ขับแห้งเนาะ
<laughs> มันติดเสาบ่
โอ้ส่วนสกัดคานปูนเข่าตัวต้นประกอบ
<laughs>
<laughs> ตัดเป็นมือถือแต่ตอนที่แรกนะตัดเป็นมือถือ สกัดคานปูนเข่า กะ
ปูนมันกรอบอันน่ะเข้ากันกับแปดเลย
อันสกัดปูนเข่ากับตัดแป้นนี่
ออกยากบ่
ยันหมอสกัดปูนศีรษะกว่าตัดแป้น แต่ว่าความนั้น ความห่วงของเด็กเนาะ
แม่น
บ่จักเลยสกัดปูนเข่านะ
นี่ว่ามันเข้าเลิกก็
เนาะ
เดี๋ยวก็หน่อยนึงก็ได้แหละ
มันเป็นนี่ได้นะ มันติด
แต่ว่าแป้นเลยเข้าหลายหน่อยนึง
อ๋อ
เลย
เลยทานเขา
เลยทานเขาหน่อยนึง
โอ้
<laughs> วัยรุ่นเนาะ
เพิ่นในนั่นเพิ่นตัดไอ้นี่นั่นโทษเนาะ
ตัดยาวตอกแป้นลงเป็นบังคับเอาเลย
แม่ แม่
แกก็ยากนะ
แล้วเพิ่นบ่คิดว่าบาดนั้นปูนมันนั่นน่ะ
<laughs> ปุ่นแข็งดิ
ปูนแข็งมันออกยากเลยมันเด้งเด้
ปูนแข็งแล้วมันแข็งเนาะมันเนาะ
มันเด้งมันเข่งเด้งเข่านะ
แม่น ใกล้แล้ว
เดี๋ยวแผ่นเดียวเนาะ เดี๋ยวแผ่นเดียว
แผ่นเดียวเอาตอกบ่ไม่บ่ตอกบ่
ฮะ ไม่ปลายมันงีดเนาะบ่ไอ้แก้ว เด้อ
เอาใส่ขึ้นเลยมันก็ตอกลง
เอาไม่เรียนตกนำเนาะ
นี่ เอาห้องอยู่
ลง
ลงบ่
ขยับอยู่ เอาดึงไม่เป็น เนี่ยได้ขยับอยู่
ลงแล้ว
เฮ้ย โอเค เรียบร้อย
งัดออกไปเลย เบิด
หมด
ตัวเดียวนี่บ่
แผ่นเดียวสุดท้าย
นี่ก็ไปนั่นก็ไปใส่
แล้วน้องดาวเก็บไว้อยู่
เก็บไว้
ผมเก็บไว้นี่แก้วแล้วว่าเผลอได้นึงนี่เขาเจ้าเก็บไปหลังไพ่เบิด มันพอดีถ้าตัดสั้นๆนี่
ช่วงนี้มันหน้าหนาว
ช่วงหน้าหนาวใช่ โอ้ นี่แบบนี้นี่เขาเจ้าไปง่ายคืออย่างนี้มันล้างไฟนี่โอ้
หน้าหนาวนี่ห้วยเนาะหาพื้น
หมดกันเนาะ
หาพื้นยากวันนี้
ดังไฟแล้วจะหน่อยเนาะ
มาจริง
มาแต่ไล่งัวไล่ยางเห็นไหมเขาหลอกเขาแหล่เก็บมือน้ำ
นั่นได้นี่
เหลือ
เดี๋ยวนี้นะติดบ่ได้เด้อ
นิดนึง
เฮ็ด
อ๋อ
จับไปรุ่นเนาะ ว่าเลยจับไปรุ่นแลนมาเรียบร้อย
มันคือไม้อันว่าตะปูอยู่ทำไม้ไปซี่นี่ยังเข้าง่ายได้อตีนรถจักรนี่ เคยเหยียบบ่ล่ะ
เคย
เคยอยู่ แล้วน้องเอ้ยฮอดขันนี่แล้วบัดนี้ ขันตั้งเสาเทคานได้ <coughs> เก็บบล็อกตัวใดที่ว่ามันยังใช้ได้ก็ไปโฮมกันทั้งช่างแก้วเราเก็บไปโฮมกันไว้ เก็บงานเก็บอย่างเรามานี่ คือว่า เป็นสะอาดสะอาด <coughs> จะไว้วันจะ เหนือจากด้อยไอ้แก้ว โดย
1 2 4 6 1 2 3 101 200 300ประมาณ400
มัน400บ่นี่
400ไปปลาย
พอ ถามมาตรงนี้ว่าฮอดว่า300จักเราอ่ะบ่กล้าบ่ถึกเหรอ
ตรงมัน50เด้
โอ้
100นี่สองขาน100
100 ฝั่งนั้นอีก100
200
โอ
200 มันมา300ตัวนี้
้ 300ปลายสาม
300 400 400ไปหน่อยหนึ่ง
โอ้ โดย
400หมดลาเต็มเนาะหมด600สองคาน
หมด600ยังเหลือประมาณ400หมดเทคานนี่600
ส่วนฝาก็เอามาเติมอีก
โดย
ประมาณ1,000
สมมติว่ามีงบต่อบ่เติมอีก1,000เนาะ
โดย 1,000
1,000ก้อน
โดย
โดย โอ้ โอ้หลายเติบเนาะใหม่นี่กะ โอ้
แผ่นจะแผ่นกว่า16แผ่น
16แผ่น
โดย หลายเติบแล้ว
หลายเติบ
แต่มันบุริ่งก็มีแต่สิ จะน้อยให้ น้องดาวออกไปเอารถไถน้ำมันอ้ายของน้องหลาพากันมาแก่
มา
เมื่อ
น้องดาวขับรถไฟเป็นบ่
ได้อยู่
อะไรอยู่
แต่ส่วนอ้ายของน้องหลานะครับว่า
ไอ้ชื่อกันนั่นบ่
ขับมา โดยที่กันเลย
เออโดย
มาขับเอามือไว้เพื่อน
พาจากกินน้ำก่อนน้องดาวพักก่อนไป กินน้ำก่อน
กินน้ำเพ
แล้วนี่ กินแล้วเพิ่น เลือกเอาน้องเอ้ยเจ้าจะเอาอะไรเอานม ซื้อนมมาพร้อม เดี๋ยวน้องดาวไอ้ขนมไข่มาไอ้มีบ่ขนมไข่มาให้น้องดาวกินกับนมยังไม่ได้กินข้าวเช้าใช่
อ๋อ เหลือเนาะ <laughs> บ่อดเอายันได้อ้วน
<laughs> เล่นนี่คาราบาวเนี่ย นมก็มีเป๊ปซี่ก็มี
มีนั่นนี่ คาราบาวนม
โดย นี่แหละนมเฮาอันน่ะเอานมเปรี้ยวเนาะเฮา เพราะว่า มากินของนมเปรี้ยวๆเราต้องมีอยากกินแหละ
เอาสปอนเซอร์มาไง
โอ้ แก้ว คาราบาวบ่ไอ้
ติดต่อก็ได้ เรื่องนั้น
คาราบาวเป๊ปซี่ชา ยังกินอะไร กินนมเปรี้ยวน้องลาวเอานมไม่ก็ช่อย <laughs> ในขนมไข่กินข้าวเช้าหรือเปล่าแก้ว
กินได้
น้องลาวยังไม่ได้กิน อ่ะกินห้องท้องก่อน จังว่ากัน อ่ะ เพราะว่าถ้าอ้ายกินน้ำกินน้ำแล้วก็จะได้มาถามค่างบตัวนี้ ที่เราตกลงกัน ผมอ้ายเพิ่น เท่าไรก็อ้ายนี่นะ6,000บ่
ลมแห้งแท้เนาะ
กินคาราบาวเนาะชมักด้วย
ลมคือแห้งแท้แบบนี้
ตั้งเสาเทคานเท่าไรก็น้องดาวฉันดุ้งสร้างว่าตะกี้นะ
บ่จื่อ
ผู้ชื่อน้องดาวก็ว่า6,000เหมือนกันนะจ๊ะ ถ้า6,000น้องดาวบ่ได้ค่าน้ำมันรถหรอก
เรา14,000เรา
14,000
ที่
ตามที่เราตกลงกันอยู่เพื่อนสั่งมันเนาะ
เลย
โดย
10,000
เท่าไรก็ไอ้
10,000
10,000เนาะ
เลย
โดย ตั้งเสาเทคาน10,000ห้วยพี่น้องเลยเอากะจะได้จ่ายเป็นเงินบาทในอ้ายแล้วเลย
มีตื่นพากับเขาก็นั่งก็เติม
<laughs> พี่ค่ากับข้าวกับน้ำอยู่อ่ะ
โอ้โตถือว่า เกือบมือละแสนมือละแสนนะแสนแสนปลายแสนปลาย
โดย เพราะว่าเขากิน
เท่าไรก็ โดย
10,000 10,000ก็เป็นเงินบาทถ้าว่าเงินกีบแล้วก็สิได้สูงแน่เพราะว่าเงินขึ้นๆลงๆหมดช่วงนี้เนาะ
โดย
โดย บัดนี้อ่ะเดี๋ยวน้องดาวมานั่งพี่ด้วยล่ะขอนั่งแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวเซียน จากจะทอดแสงได้นี่เอามานั่งฟังนี่โดย
ว่าหน้าดำเลยเนาะ
แม่นแต่ว่าสร้างแก้วหน้าดำนี่บ่ได้เด้
เฮ็ดเวียกงานเขาหลายบ่ช่วงนี้ผัวนะ
โดย อ่ะ เพราะว่าได้จ่ายงบตัวนี้ส่วนนี้ไปแล้วก็เฮาก็สิได้ถามไอ้เรื่องสิเฮ็ดต่อไปเลย ทางสบุญขออนุญาตเนาะ
นั่งฟังนี่ก็ได้นี่ยันว่า
หนักฟังสร้างเนาะ
เรียกผมว่า
มันโฮม
<laughs> โดย อันนี้งบตัวที่ว่าตั้งเสาเทคาน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ใบ นี่พี่น้องเอ้ย เนาะนี่10 ใบที่จะได้มอบให้ทางสร้างแก้วเพิ่น อ่ะอันนี้ ได้เด้อ นับองค์ก่อนเด้อ
เดินน้องดาวเด้อนับตรงไหน
<laughs>
นับอีกสักน้องดาว10จัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
10 10,000 พอดี
10ใบพอดีเลยน้องดาว
นี่นะเขาจะช่วยค่าน้ำมันจะมาเลย
ชวนมันไปบ่ไปเก่งเหตุอะไร
ชวนเฮาหน่อยกว่า
ชวนน้องดาว
ชวนเฮาไปนำบ่ได้บ่
เนาะ
ไปมีหยังแกงเห็ดนะ
บ่ให้จ้างเนาะ
ไปเฮ็ดงาน
ไปงานโอ้บ่ไปไปงาน
ไปงาน
ไปงาน คิดว่าแบบมีร้านหอกร้านอาหารนั่งกินข้าวกินหยังนะเนาะ
เลี้ยงกับข้าวกับน้ำ บ่ให้ออกก็ได้หรอกค่าน้ำมันรถ
แม่นคิดว่ามีงานแบบอันใด แบบว่ามีงานบุญบ่หรือว่าสิไปเลี้ยงข้าวหยังนะว่าอยากไปนำว่ะ
ก็เลยว่าไปเฮ็ดงานเนาะ
เออไปเฮ็ดงาน โดย อันนี้นั่นเฮาสิให้ชุมเจ้าอันค่าเติมน้ำมันเด้อแก้วเด้อ โดยนี่สิให้เจ้าแบบพิเศษชื่อนำชื่อในเนาะที่ผ่านมาแต่บางมื้อเฮาก็ได้มาแน่บ่ได้มาแน่ เฮาก็เพิ่นก็ซื้อเอาจกเงินเอาซื้อดอกน้ำก้อน
อยู่ทางอื่นนี่ต้องไปนั่นแน่เนาะเราต้องไปซื้อนะอยู่ในกินเพิ่นพร้อมเด้อนี่
โดย อันนี้ให้เจ้า ชื่อนำชื่อในอันนี้ให้น้องดาวไว้เติมน้ำมันเด้อน้องเด้อ
โอ้ย
โดย วันนี้สิให้น้องดาว นมมือขึ้นไปขอบบุญขอบคุณเพิ่นทั้งแม่เด้อน้องดาวเด้อ
โดย
ทั้งแม่ใจดีอยู่ทั้งต่างประเทศเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามนับตั้งแต่ ตั้งเสาเทคาน แล้วก็พวกเครื่องพวกของที่เอ้ยซื้อมาได้แล้วก็เงินค่าสร้างนี่ก็เป็นเงินของทั้งแม่เพิ่นคนเดียวเลย
โดย
โดย
ก็ขอบคุณเด้อแม่ที่อยู่ต่างประเทศที่มาช่วยน้องดาวขอให้แม่นะถ้าแม่คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นแม่ช่วยลูกมาทำใดขอให้กลับคืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่า ขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งความเจ็บได้ความไข้อย่ามีสา
โดยสาธุเนาะโดยทั้งเฮากะขอบใจทั้งสร้างแก้วคือกัน โดยไอ้ สร้างแก้วนี่อายุเท่าไหร่ก็ปีนี้นะ
50
เต็มบ่
50เต็มกะสิรุ่นข้าวเดียวก็พอวันนี้สิบ่ได้เอิ้นอ้ายแก้ววันนี้นะสิขออนุญาตเอิ้นพ่อแก้วเด้อวันนี้เด้อเพราะว่าพ่อสร้างเนาะโดยทีมงานพ่อสร้างบัดนี้เนาะ โดยทางเฮากะขอบบุญขอบคุณทางทีมงานพ่อสร้างคือกันที่ได้ มาสดซอยทั้งน้องดาวเพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานนี่แหละถ้ามีงบต่อก็จังคุยกันอีกเทื่อนึงโดยเนาะขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ โดย บัดนี้หันสมมุติว่ามีงบนี่ ขึ้นโค้งไม้แล้วก็มุงสังกะสีรูวิซิ่งนี่ค่าสร้างเท่าไหร่นี่พอสร้าง
15,000
15,000บ่
คือตีอันนั้นได้บ่ตีมันยังอัน
อัดทวนพร้อม
มันยัง
อันไม้สุราอย่างเรียบร้อย
โซล่า
สุราซิวไฟได้
แม่น
ไม้สุราไม้สุรา ไม้สุราติดข้างเนาะ
ไม่ใช่กับเมทัลลาตี ไผหยังก็ไผอิสราเอลอ่ะ
ไผอิสราเอล
ไปโซลาเซลล์นั่นบ่
ไผอิสราเอล
ติดตั้งไว้ไหนตั้งติดไฟตั้งไฟอิสราเอลว่ะ
โอ้
เดี๋ยวได้ไฟอิสราเอลว่ะ
สมัยว่าคนบ่ฮู้เนาะ
โอ้เนาะ
ไฟอิสราเอลว่ะ
ไปอิสราเอล
ตอนนี้หันกะถ้ามีงบเฉพาะค่าสร้างนี่ ขึ้นโครงไม้ตีไม้โซล่าให้แล้วก็มุงดูซิ่งให้อยู่ในตกอยู่ 15,000 บาทแต่ว่าค่าเครื่องยังบ่ฮู้ว่าเท่าไหร่
15,000 บาท แม่น
แต่ก็ถ้ามีผู้ใหญ่ที่ว่าอยากเอาดินเข้าให้น้องเพิ่นก็ ประมาณ15หลังสร้างแก้วอะถ้าให้กระเจ้ารันให้เด้อนี่คันละ 200,000 250,000
250,000
250,000คือดันเข้าให้เด้
ดันเข้าเลย
แม่นคือรันให้เลยตกอยู่ประมาณ4 ล้านแม่นบ่
โดย
โดย ตอนนี้เขาก็ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ที่ว่าสนใจอยากช่วยเหลือทั้งน้องดาวเข้ามาอีกทั้งเฮาก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้คืองบน้ำสบุญก็ได้ตั้งเสาเทคานขึ้นแหน่เฮาก็มีแต่รอท่าเบิ่งทั้งผู้ใหญ่เพิ่นติดต่อมาว่าอยากช่วยเหลือทั้งน้องเข้ามาอีกเฮาก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะว่าทองมีเนาะ
เออ แม่นแม่น
โดย ป้าซะวันนี้เฮาก็ จะได้ บัตรมีหยังต่อเพิ่นแหละเฮาสิได้โทรหาเจ้าอีกเด้อพ่อสร้างเด้อ
โดยโดย โดยโดย
โดยคือนี่ก็อยู่บ้านของเราเอง
แม่น
ยังดีอย่างหนึง
ใกล้เนาะ
ใกล้
ใกล้เฮือน
ตอนนี้เฮ็ดจักหลังตอนนี้
ตอนนี้ก็สามหลัง
สามหลัง
สามหลังอยู่บ้านดงมะเงียว
เบิดละลงแง่ว่าเลย
ดงมะเงียวหมด มันมีเฮือน
หลังที่สี่บ่นี่
หลังที่สี่เฮือนมีเฮือนน้องนุ่นเฮือนน้องนุ่นอยู่สิขุดคุมมือนี่เฮือนน้องนุ่นแล้วก็เฮือน
เออ
น้องเฮือนสาวบัวแล้วเฮือนเบาหมาน
เฮือนประมาณโอ้
โอ
สาวบัวสาวบัวนี่ก็
้สามหลังเลย หลังที่สี่
หลังกำลังตัดหลังคาเพราะว่าเป็นงานต่อเติมของเฮือนเพิ่นน่ะ
ตะกี้เพิ่นมีเสาแล้วบ่
ตั้งเสาเทคานไว้แล้ว
ตั้งเสาเทคานไม่ได้นี่มีแต่เจ้าขึ้นไปต่อเติมมันนางมุ่งนางค่ายเพิ่น
โดย มันเป็นเหือแห้งของเพิ่นเอง แต่มุงหลังคาเป็นผู้ใหญ่
โอ
ช่วย
อื้
สดช่วยเข้ามา
เรียกว่าเป็นที่ว่าโชคดีของ
ม
โดย
เราเนาะ
โดย
แม่นแม่น
เพิ่
โดย
นเฮ็ดเองเพิ่นเหือแห้งเพิ่นเองแล้วเพิ่น ได้จ้างเขาเอาไม้ขึ้นเทื่อหนึ่งแล้ว จ้างเขาเอาไม้ขึ้นหมดแหละ เพิ่นบ่มีแนวมุงโลด โดดไปหาเงินบ่ได้
ในจ้างมากออกอีก
ไม้ดอกมันคุลงเอง
อ๋อมันหักมันดอกบ่ได้เนาะ
โอ
เดิน้หักคุลงเองคุลงจนหมดไม้
มันบ่ได้มุงเลย
ป้าจะปีแล้วไม่จนดอกอะนะ
ก็บ่ฮู้หลายปีเติบแล้ว
ป้า
ก็สิหลายปีเติบแล้วไม้ตากแดดตากฝนเนาะ
เห็นละ2 ปี3ปีนี่บ่หัก
แม่น
เอาน็อตออกมาเช้าก็ยังได้ตัดเอา
โอ้
หันบ่ได้
มันหันมาได้น็อตมันเข้า
โดย
เข้าขี้เมี่ยงคา
ขี้เมี่ยง
ตัด
เลย
โอ้นี่คือว่าถึงเพื่อนของสะบัวเพิ่นอยู่บ้านหนองแงวเนาะ
เลย โดย เป็นสบู่
โอ้
ตาเป็นตาอยู่
บัดนี้มีแต่รอท่า เป็นกำลังใจน้องดาวสู้ๆน้องดาวเอ้ย
โดยโดยโดย
โดย
แม่น
ถ้าบุญเฮาฮอดจอดถึงกะน้องดาวกะคือสีไร่คือโมถ้าว่านั่นกะน้องกะ
วันนี้
เรารุ่นไปอีกเนาะ
มีแต่ นวลรอรุ่นไปอีกเทื่อนึงเนาะเด้อน้องเด้อ
หมอ ให้เพิ่นหา
โดย
สิได้
เก็บเงิน
<coughs> เก็บเงินเอาเด้อน้องเด้อ
นำพอสร้างเก็บเงินพอสร้างแหละ
<laughs> ตอนนี้เก็บได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้
<laughs> บ่ได้แต่น้ำมันรถมันมาตอนนี้
พอได้เติมน้ำมันรถ
ตอนนี้ยังพอได้เลี้ยงตัวเองไปก่อนตอนนี้
หาก็ได้แสนหนึ่งมันว่า
เลี้ยงตัวเองไปก่อน
โดยเดี๋ยว
แม่น
ยังบ่ได้ขอเงินนำแม่
ก่อน
แม่นแม่น
กันโอเคแหละ
ก็ถือว่าดีแต่เนาะ
ก็เพิ่นน่ะมีภาระหลายเด้ อันน้องดาวไปซาไปจังหนึ่งแม่โทรว่าโอ้ยลูกเอ้ยบ่มีข้าวกินก็จะเป็นได้สุดซอย
แม่น
ข้าวกินก็สอบหนึ่ง800,000เนาะเพื่อจะได้เงิน800,000บ่ง่ายเด้
แม่น โอ้
บ่ง่ายเด้นั่นน่ะ
ไปเห็นทำงาน
800,000
พอสร้างกับพอสร้างก็ไล่ให้แต่วันละแสน
เออ
ตอนนี้สิขึ้นให้เพิ่นอยู่
ขึ้นวันเท่าไรบัดนี้
ประมาณแสนแสนเช้า
120,000
แสนเช้า
โดยให้เพิ่นเก็บ้มีอะไรครับแน่
โอ
20,000ไปเติมน้ำมันตอนนี้
โดยชาวพันเติมวันแสนหนึ่งให้
100,000 เก็บไว้
แสนหนึ่งเก็บไว้
ซื้อกระปุกไว้แล้วลาวเด้อ
แสนหนึ่ง
โดย
ซื้อกระปุกหยอดไว้เด้อ
โดย
อ๋อก็เนาะ
เพิ่นอยู่
เดือนหนึ่งได้เท่าไหร่เนาะแกะ
โดย
เดี๋ยวจดไว้พร้อมบาทนี่
แม่น
จดเอานำ
บอกมันปรับขึ้นนำแต่ค่าให้งานนี่ก็
มันได้น้องเอ้ยก็มีแต่หน้าที่ที่ว่าเอ้ยรับผิดชอบนี่ก็ถ้ามีหยังคืบหน้าเอ้ยก็จะได้แจ้งบอกน้องอีก
โดย
ถ้าว่าเอ้ยก็สุดแต่อยากช่วยน้องอยากให้น้องเป็นความฝันเป็นจริงเนาะ
แม่น
โดย
ถ้าน้องดาวถ้าเห็น
ตอนนี้ก็ยังได้อีกอันนั้นหนึ่งได้นี่ก้าวหนึ่งได้นี่
เลยได้เลย
91
แม่น
ก้าวที่สองนี่
ก้าวที่สอง
ก้าวที่สองแล้ว
ก้าวที่สองแล้วบ่
ก้าวที่สองแล้ว
นายแก้วก้าวที่สองเลย
ก้าวในวิธีการซื้อดินเนี่ย
เออแม่นเนาะ
โอ้นี่ก้าวที่สองเนาะ
ก้าวที่สอง
อันนี้แม่นแม่นแม่น
ถ้าว่าได้จบเลยนี่จะเก้า
แม่นแล้ว ก้าวที่สอง
สี่
สี่ห้าพอได้เนาะ
สี่ห้ามาเก้าคนแล้ว
สี่ห้าเก้าคนแหละ ก้าวที่สี่ที่ห้าก็แม่นแล้วอยาก
น้องดาวสมมติไอ้ตอนที่เจ้ามาตั้งเสาเทคานคนในบ้านเจ้าฮู้นี่เขาเจ้าเว่าหยังอยู่วะเขาเจ้าถามอะไรอยู่วะ
เพิ่นไม่ถามว่าไผตั้งให้เป็นหยังเนาะ
แม่ว่าไปตั้งบ้านน้องเอาเงินมาจากไสหยังเพิ่นบ่ได้ถามบ่
โอ้โห
ถามน้องก็ บ่ได้เว้านำเพิ่น
โอ้
ส่วนมากเลยบ่ฮู้จักว่าเป็นเฮือนไผ
นี่บ่
โดย
ตัวนี้บ่
ตอน
โอ
โอ้
้
นี้บ่ฮู้จักเพราะว่าน้องดาวกลับมาเป็นคนงาน
แม่นแม่นแม่น
ละก็บ่แต่ตอนซื้อที่นี่ก็ส่วนมากก็คนก็สิบ่ฮู้จักว่า
ชื่อของ
น้องดาวซื้อซ้
ซื้อให้น้องดา
โอ
ำโดย้
ว บ่ฮู้ซ้ำ
บ่ฮู้ได้ส่วนมากได้
ส่วนหลายเนาะ
ส่วนหลายส่วนบาง
เว้าขอโทษเมื่อกี้นี่
สิแบบ
โดย
มันก็สิแบบเดียวกับร้านค้าที่เจ้าไปซื้อ
เฮาสิเล่าสิฟังน้ำที่เฮาชื่อห่านเมื่อกี้นี่มา
โดย
คนถามคนเวียดเนาะพอขอโทษเพิ่นก็ว่าเว้าบ่แจ้งปานใดเอื้อยเอ้ยว่าเอื้อยมาหยัง2-3มื้อเห็นเอื้อยมาตลอดเลยว่า
แม่น มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆเอื้อยมาหยังเฮาก็ได้บอกว่ามาเวียกมาเวียกหยังไปเวียกอยู่หนองทรายไง
ใกล้หนองซาใหญ่นี้ว่าเพิ่นมานะ
ใกล้หนองทรายไงเพิ่นว่าเอื้อยไปจกดินขายบ่เอื้อยเอ้ยว่าบ่แม่นนะจกดินขาย
แล้วเขาเคยเห็นเนี่ยรถมาจกดินขายเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่ามาใกล้หนองทรายไงเขาคิดว่าเขาน่ะเป็นหัวหน้าอันว่า
มาเบิ่งดิน
จกดิน
รถจกดินเป็นเจ้มายังไงนะแบบว่าคุมงานคุมหยังชื่อน้ำมาให้ลูกน้องมายังบ่เห็น
จกดิน แม่น
แม่น
นะ
คือเห็นมาสู่มื้อเพิ่นว่า
มาบามือมาเห็นนะ
เขาเคย เห็นมาจกดินแหละถมแต่เขาเคยมาเอาแถวนี้เด้
โอ
อ๋อ
้
เอาแถวนี้เป็นบ่อดินนะเขาว่า
เออเพิ่
โดย
อยู่นี่
นก็สิคิดว่ามาจกดิน
เขาก็ได้ถามว่า เห็นหน้านี่คือเจ้ปะนั่นคุณบอกแล้วก็ว่าเห็นเอื้อยมาด้วยอะไรคิดว่าไปจกดินขายเหรอ
เจ้าเพิ่นจะได้ดินนำบ่จักเนาะ
แม่นโดยป้าชาโอเควันนี้เฮาก็จะได้เดินทางไปเวียกต่อเด้ออ้ายเด้อ
โดยโดยโดย
ไอ้แก้วก็จะเดินกลับพุ่นบ่ล่ะนี่
ถ้ามีหยัง
โดยก็
อ๋อกลับเพิ่นนี่
เมียนเครื่องแล้วพู้นแหละเมียนไม้เมียนตอก
มีเครื่องนี่เอาเมื่อแก้ไว้เฮือนเจ้าคือเก่า
โดยที่เมื่อว่าอยู่ห่มหมดแล้วห่มไม้ก็ห่มกกกระทันหมดแล้ว
อ๋อ โดยโดย
เพราะว่ายามมันดิ้นมันหยังนี่หนึ่งมาก็ยามมันเสีย
แม่นแล้วมันตัวเสียนี่แหละที่ย่านแน่แหละตัว
แม่นอย่ามันดิ้นสิบ่ปานใด
<laughs> ตัวมันเสียนี่แหละ
<laughs> มันเสียไอ้แหละเนาะ
แม่น
โดยโดย
ว่าเฮายังมีเฮ็ดต่ออีกก็บัดมีงบมีหยังเนาะ
แม่นแม่น โดยป้าใส่น้องดาววันนี้มีหยังจังว่ากันนะน้องเด้อโดยโดยป้าเมื่อป้า
โดย
โดยสบายดี
เด้อบัดนี้เด้อโดยอ่ะ
สบายดี
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางสบุญกะได้มาจ่ายงบส่วนตั้งเสาเทคานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย 10,000พอดีเลยทางสร้างเพิ่น ได้ตกลงคุยกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ถ้ามีผู้ใหญ่ทดช่วยเข้ามาก็คือขั้นตอนนี้ก็คือไม้ แล้วก็ สั่งอันดาสั่งซีรูวิซิ่งแล้วก็ค่าสร้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าอยากช่วยนั่นอะไรเข้ามาก็ติดต่อมาทางสบุญได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จ้ะลมแฮงขนาดเลย อ่ะบัดนี้ก่อนอื่นเนาะทางสบุญก็ต้องขอบคุญขอบคุณทางแม่ใจดีอยู่ทั้งต่างประเทศที่บ่ประสงค์ออกนามเด้อแม่เด้อขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานที่ทำธุรกิจหยังก็ขอให้แม่ ราบรื่นนะแม่เด้อจะขึ้นเหนือลงใต้ก็ขอให้แม่เดินทางปลอดภัยเด้อแม่เด้อขอบคุญขอบคุณแม่หลายๆที่ได้วางใจให้ลูกเป็นสะพานบุญให้ขอบคุญขอบคุณแม่หลายๆเนาะโดย ตอนนี้ทางลูกอะ จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนให้พี่น้องเอ้ยไปพ้อกันคลิปหน้าเพิ่นได้มาลุ้นนำกัน ว่าดินของน้องดาวสิฮอดขั้นใดเนาะไอ้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานได้สิฮอดขั้นใดก็ มีแต่ขึ้นกับผู้ใหญ่เพิ่น ที่สิช่วยน้องเข้ามาทางสบุญก็ยังยืนยันสิเป็นสะพานบุญให้คือเก่าโดย <laughs> ไปสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลำลาไปก่อนให้พี่น้องเอ้ยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีเนาะโดยเบิดสู่สุขคนเด้อ